สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Zero to 100 รายการที่จะพาคุณซิ่งจาก0ถึง100 ไปพร้อมกับเรื่องราวของโลกยานยนต์ที่หมุนเร็วยิ่งกว่าล้อรถซุปเปอร์คาร์ครับ วันนี้อยู่กับผมกับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดต้อนรับปี 2026 คุณเห็นตัวเลขล่าสุดหรือยังครับ ผมเห็นแล้วต้องขยี้ตาดูอีกรอบ BYD แบรนด์ที่เคยทำสงครามราคาจนตลาดแตก เปิดปี 2026 มาด้วยการกระชากราคาขึ้นแบบไม่เกรงใจใคร ใครที่เคยเล็ง BYD Seal ตัว Dynamic เอาไว้จำราคา 790,000 ได้ไหมครับ ลืมมันไปได้เลย เพราะราคาใหม่ดีดขึ้นไปเกือบ 1 ล้านบาท ขึ้นมาทีเดียว 190,000 บาท ยังไม่พอนะครับ Sealion 7 ทั้งรุ่นพรีเมียมและ Performance กอดคอกันขึ้นราคา 190,000 บาทเหมือนกัน หรือจะเป็นรถครอบครัวขวัญใจมหาชนอย่าง BYD M6 ก็ไม่รอดครับ โดนปรับขึ้นไป 160,000 บาท เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย จากที่เคยลดแลกแจกแถม ทำไมอยู่ดีๆ ราคามันดีดกลับแรงขนาดนี้ นี่เรากำลังเข้าสู่ยุคที่ของถูกไม่มีจริงแล้วหรือเปล่า แล้วรุ่นยอดฮิตอย่างน้องโลมา Dolphin หรือพี่ใหญ่ Atto 3 ล่ะ จะโดนหางเลขไปด้วยไหม ใครที่กำลังกำเงิน ลังเลว่าจะไป EV หรือกลับไปตายรังที่รถน้ำมัน ฟังคลิปนี้ให้จบครับ ผมกางตัวเลขราคาใหม่แบบละเอียด และสรุปทางรอดมาให้คุณตัดสินใจแล้วในคลิปเดียว เอาล่ะครับ หายตกใจกันหรือยัง ถ้าหายแล้วเรามาคุยกันด้วยเหตุผลครับทำไมราคามันถึงพุ่งคำตอบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ คืองานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับ จำช่วงปี 2024 ถึง 2025 ได้ไหมครับ ช่วงนั้นคือสวรรค์ของคนซื้อ EV ไทยเลย เพราะรัฐบาลเข้าใจดี แจกเงินอุดหนุนให้คันละ 100,000 ถึง 150,000 บาท ภายใต้โครงการที่ชื่อว่า EV 3.0 แต่ข่าวร้ายคือ โครงการนี้มันหมดอายุไปตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2025 แล้วครับ พอเข้าสู่วันที่ 1 มกราคม 2026 ปุ๊บ เงิน150,000ที่เคยช่วยออกให้มันหายวับไปกับตา ค่ายรถเขาแบกต้นทุนตรงนี้ไม่ไหว เขาก็ต้องผลักภาระกลับมาที่ราคาขายจริงครับ นี่คือความจริงข้อแรก แต่ยังไม่หมดนะครับ ความพีคคือเรื่องภาษีสำหรับรถนำเข้าหรือ CBU บางรุ่น ที่ไม่ได้เข้าร่วมเงื่อนไขใหม่ ภาษีสรรพสินค้าจากเดิมที่ลดให้เหลือ 2%หรือ 8%มันดีดกลับไปที่ 10%หรือมากกว่านั้น คุณลองนึกภาพตามนะครับ เงินช่วย150,000ก็ไม่ได้ ภาษีนำเข้าก็โดนเก็บเพิ่ม มันเลยกลายเป็นคอมโบหมัดน็อกเอาท์ที่ทำให้ราคาพุ่งขึ้นมาแสนกว่าบาทแบบที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ เข้าใจหรือยังครับว่าทำไม ทีนี้มาดูกันชัดๆ เจาะทีละรุ่นเลยครับ ว่าใครเจ็บหนักสุด เตรียมเครื่องคิดเลขตามผมมาเลยนะครับ กลุ่มแรกกลุ่มเจ็บหนัก หรือกลุ่มที่ปรับขึ้นแรงที่สุด ต้องยกให้แก๊ง BYD Seal และ Sealion 7 ครับ ฟังดีๆนะครับ BYD Seal ตัว Dynamic RW จากเดิมราคาโปรโมชั่นที่ใครๆก็กรี๊ดสลบ 999,900 ตอนนี้ราคาอย่างเป็นทางการปี 2026 คือ 998,900 บาท หายไปไหนครับโปร 709,000 มันบวกเพิ่มขึ้นมา 190,000 บาทเต็มๆ ต่อกันที่ Sealion 7 ใครเล็งรุ่นพรีเมียมไว้จาก 1,070,000 ดีดไป 1,206,000 ส่วนตัวแรง Performance จากล้านหนึ่งทะลุเป็น 1,369,000 บาท สรุปง่ายๆ คือตระกูล Seal ทั้งเก๋งทั้งซิลโดนบวกเพิ่ม 190,000 บาททุกรุ่นย่อยครับ ใครจองทันปีที่แล้ว ผมขอกราบหัวใจคุณเลยครับ คุณประหยัดเงินไปเกือบ 200,000 บาท มาดูรถครอบครัวกันบ้างครับ BYD M6 ตัวเริ่ม Dynamic จาก 750,000 พุ่งไป 99,900 บาท ตัว Top Extended ทะลุล้านไปแล้วครับ อยู่ที่ 1,009,900 บาท ทั้งคู่ปรับขึ้น 160,000 บาท ใครที่คิดจะซื้อรถครอบครัวราคาย่ำเยา ตอนนี้ต้องคิดหนักแล้วนะครับ แล้วรุ่นพิมพ์นิยมล่ะ Dolphin กับ Atto 3 รอดไหม คำตอบคือจุกเหมือนกันครับ เริ่มที่น้องเล็ก Dolphin รุ่น Standard Range จำช่วงที่มันลดเหลือ 400,000 กลางๆ ได้ไหมครับ ตอนนี้ราคาใหม่ดีดกลับไปที่ 159,900 ถึงเกือบ 600,000 บาทเลยครับ แพงขึ้นมาประมาณ100,000ส่วนรุ่น Extended อันนี้หนักครับ จาก 500,000 ปลายๆ ขึ้นไปแตะ 700,000 บาทแล้วครับ ส่วนต่างประมาณ150,000เรียกได้ว่าราคาโลมาไม่น่ารักเหมือนตอนสิ้นปีแล้วนะครับ สุดท้ายพี่ใหญ่ Atto 3 รุ่น Dynamic ตัวล่างสุด ข่าวร้ายคือไม่นำมาขายช่วงแรกครับ ตัดทิ้งไปเลย ส่วนรุ่นพรีเมียมจาก 600,000 กว่าๆ ดีดกลับไปยืนที่ 799,000 บาท และรุ่น Top Extended เตรียมใจไว้นะครับ ราคาไปจบที่ 850,000 ถึง 900,000 กลางๆ สรุป Atto 3 ปรับขึ้นมา 100,000 ถึง 170,000 บาท กลับไปยืนราคาเดิมสมัยเปิดตัวใหม่ๆ เลยครับ เห็นตัวเลขแล้วเป็นไงบ้างครับ ขนลุกไหม นี่คือราคาจริงของปี 2026 ที่ไม่มีโปรโมชั่นล้างสต็อกมาช่วยแล้วนะครับ เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าตลาด EV ปีนี้ของจริง ฟังแบบนี้แล้วแฟนคลับค่ายอื่นเริ่มหนาวหนาวร้อนร้อนๆแล้วใช่ไหมครับ มาครับ ผมกางแผนที่ให้ดูเลยว่าใครเสี่ยงใครรอด กลุ่มแรกกลุ่มเสี่ยงสูง ต้องพูดถึงฉางอัน Deepal ครับ ใครที่เล็ง S07 หรือ L07 ไว้ ช่วงนี้คุณอาจจะเห็นเขาลดราคาแบบบ้าคลั่ง 2-3 แสนบาท นั่นคือสัญญาณเตือนภัยนะครับ เขากำลังเทขายรถนำเข้าล็อตสุดท้าย เพราะถ้าหมดล็อตนี้เมื่อไหร่ แล้วเริ่มขายรถผลิตไทยปี 2026 ราคาจะดีดกลับไปเป็นราคาปกติทันที ไม่มีแล้วนะครับส่วนลด 300,000 ใครเล็งอยู่วิ่งได้วิ่งครับ กลุ่มต่อมาเนต้ารายนี้ก็น่าห่วง ไม่ใช่เรื่องราคาขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องดีลเลอร์ตัดราคาขายทิ้ง แล้วตัดประกันทิ้งด้วย เช็คให้ดีนะครับว่าได้รถปีไหนเงื่อนไขยังไง ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับปีนี้ ส่วนกลุ่มที่น่าจะนิ่ง ๆ ผมมองไปที่ MG และ GWM เจ้าแมวดีสองค่ายนี้โรงงานในไทยเขาเดินเครื่องเต็มสูบแล้วครับ แล้วดูเหมือนเขาจะเลือกกลยุทธ์ยอมเจ็บตัวตรึงราคาเอาไว้ หรืออาจจะออกรุ่นย่อยใหม่ที่ตัดออปชั่นบางอย่างออก เพื่อให้ราคาไม่กระโดดจนน่าเกลียดครับ ใครชอบความชัวร์สองค่ายนี้ยังคบหาได้ครับ แล้วเทสลาล่ะ รายนี้เขาอินดี้ครับ เขาไม่เคยง้อเงินอุดหนุนรัฐบาลไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะงั้น EV 3.0 จะเลิกหรือไม่เลิก เทสลาบอก I don't care ราคายังคงผันผวนตามตลาดโลก เผลอๆอาจจะลดราคาลงมาสู้ด้วยซ้ำ แล้วพวกแบรนด์น้องใหม่ หรือแบรนด์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่เจ้าตลาด เขาจะขึ้นราคาตามไหม มาครับ ผมจัดกลุ่มให้เห็นภาพชัด ๆ เลย เริ่มที่กลุ่มหน้าใหม่ป้ายแดง อย่าง XPeng Chery Omoda and Jaecoo และ Geely Zeekr หรือ Riddara กลุ่มนี้ผมบอกเลยว่า เจ็บตัวน้อยที่สุดครับ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะพวกเขาส่วนใหญ่เปิดตัวมาในช่วงรอยต่อระหว่าง EV 3.0 กับ 3.5 หรือบางค่ายวางตำแหน่งเป็นพรีเมียมแบรนด์ตั้งแต่แรก อย่าง XPeng หรือ Zeekr เนี่ยเขาขายความพรีเมียม ขายเทคโนโลยี เขาตั้งราคาแบบ net price มาตั้งแต่ต้น ไม่ได้เล่นสงครามลดราคาบ้าเลือด ดังนั้นปี 2026 เนี่ย ราคาของกลุ่มนี้จะนิ่งและเสถียรครับ ใครที่เล็ง G6 หรือ Zeekr X ไว้ สบายใจได้ ราคาไม่ดีดใส่หน้าคุณแน่นอน ส่วน Chery ตระกูล Omoda C5 EV หรือ Jaecoo กลุ่มนี้เข้าร่วม EV 3.5 ครับ อาจจะมีการขยับราคาขึ้นบ้างหลักหมื่น ย้ำว่าหลักหมื่นนะครับ ไม่ใช่แสน เพื่อให้สอดคล้องกับเงินอุดหนุนที่ลดลง แต่แบรนด์เขายังต้องสร้างฐานลูกค้า ผมเชื่อว่าเขาจะมีโปรลับๆ มาชดเชยให้แน่นอน แต่ที่น่าจับตามองจริง ๆ คือ 2 ค่ายนี้ครับ Aion และ Wuling ฟังให้ดีนะครับ สถานการณ์ของ 2 ค่ายนี้น่าสนใจมาก มาดู Aion กันก่อน เจ้าของฉายาขวัญใจพี่แท็กซี่และรถบ้านทรงกว้าง จำรุ่น Aion Y Plus ได้ไหมครับ ที่เคยลดราคาถล่มทลาย ปี 2026 นี้ โรงงาน Aion ในไทยเดินเครื่องเต็มสูบแล้วครับ แต่ด้วยเงินอุดหนุนที่หายไป100,000ราคา Y Plus ล็อตใหม่ที่ผลิตไทย มีโอกาสปรับขึ้นครับ อาจจะไม่ได้โหดเท่า BYD แต่ความคุ้มค่าแบบถูกเหมือนได้เปล่าอาจจะหายไป ต้องรอดูว่า Aion จะแก้เกมยังไง หรือจะไปดันแบรนด์ลูกตัวหรูอย่าง Hypertag แทน ใครแฟนคลับ Aion รอลุ้นราคาเปิดตัวรถผลิตไทยให้ดีครับ และสุดท้ายค่ายเล็กพริกขี้หนูวูลิง อันนี้น่าห่วงที่สุดครับ ทำไมรู้ไหมครับ เพราะวูลิงขายรถเล็กอย่าง Air EV หรือ Binguo ราคารถมันแค่ 4-5 แสนบาท คุณลองคิดดูนะ รถราคาแค่นี้แต่เงินอุดหนุนหายไป100,000มันกระทบต้นทุนมหาศาลเลยนะครับ คิดเป็น 20%ของราคารถเลยนะ ถ้าวูลิงผลิตในไทยไม่ทัน หรือทำราคาไม่ได้ เราอาจจะเห็นราคาบิงโกขยับขึ้นจนไปชนกับเนต้าหรือ Dolphin ตัวล่าง ซึ่งนั่นเหนื่อยแน่ครับ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับ session นี้ ถ้าเป็นรถหรูหรือรถใหม่อย่าง XPeng Zeekr Omoda ราคานิ่ง น่าคบหา แต่ถ้าเป็นรถเน้นคุ้มค่าอย่าง Aion Wuling ปีนี้ต้องจับตาดูราคาผลิตไทยให้ดีครับ ถ้าเขาทำราคาไม่ได้ ความน่าซื้ออาจจะลดฮวบลงทันที เอาละครับ มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ ช่วงที่ทุกคนรอคอยคำถามโลกแตกที่ผมโดนหลังไมค์มาถามทุกวัน ว่าพี่ครับ เห็นราคาขึ้นแบบนี้จะรีบซื้อเลยดีไหม หรือว่าจะรอไปวัดดวงกันที่งานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมนี้ ฟังผมให้ดีนะครับ วางมือถือลงก่อนแล้วตั้งใจฟังตรงนี้ ปี 2026 นี้กฎการซื้อรถมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ปกติเราจะบอกว่ารอมอเตอร์โชว์สิ โปรดีกว่าใช่ไหมครับ แต่ปีนี้ไม่ใช่กับทุกคนครับ เพราะตัวแปรเรื่องภาษีและเงินอุดหนุน มันทำให้ตลาดแบ่งเป็น 2 โลกชัดเจน ผมขอแบ่งคุณผู้ฟังออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ เช็คตัวเองนะครับว่าคุณอยู่กลุ่มไหน กลุ่มแรกผมเรียกว่าทีมล่าของถูกหรือ EV 3.0 Hunters ถ้าเป้าหมายของคุณคือ ฉันไม่สนปีผลิต ฉันขอราคาเดิมที่ยังได้ส่วนลด150,000คำแนะนำของผมคือ ห้ามรอมอเตอร์โชว์เด็ดขาด ย้ำนะครับ ห้ามรอ ทำไมล่ะครับ เพราะรถสต็อกเก่าปี 2025 ที่ยังขายราคาเดิม ตอนนี้มันคือ rare item ครับ ดีลเลอร์เขากำลังเทขายล้างสต็อกกันอยู่ ถ้าคุณมัวแต่ใจเย็น กะว่าเดี๋ยวไปดูในงานมอเตอร์โชว์แล้วกัน ผมบอกเลยว่าไม่ทันครับ ถึงตอนนั้นรถราคาเดิมพวกนี้เกลี้ยงสต็อกไปหมดแล้ว เหลือแต่รถราคาใหม่ที่แพงขึ้นเป็นแสน สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ วางหูจากผม แล้วโทรเช็คดีลเลอร์เดี๋ยวนี้เลยครับ ถามคำเดียวว่ามีรถราคาเดิมเหลือไหม ถ้ามีจองได้จองครับ นี่คือรถไฟขบวนสุดท้ายของคุณ กลุ่มที่ 2 ทีมของใหม่ หรือทีมทำใจได้ หรือ New Gen Buyers ถ้าเล็งรถรุ่นใหม่ หรือทำใจยอมรับราคาใหม่ปี 2026 ได้แล้ว เช่น อยากได้ Sealion 7 ตัวใหม่ หรือ Dolphin สีใหม่ คำแนะนำของผมเปลี่ยนทันทีครับ ให้กำเงินรอมอเตอร์โชว์ครับ งาน Bangkok International Motor Show 2026 จะจัดวันที่ 25 มีนาคม ถึง 5 เมษายนนี้ ทำไมต้องรอ ทั้งที่ราคามันขึ้นไปแล้ว คืองี้ครับ ค่ายรถเขารู้ครับว่าลูกค้าช็อกกับราคาใหม่ เขาขึ้นราคารถไปแล้ว เขาลงราคาไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาจะทำในงาน คือการสงครามดอกเบี้ยและของแถมครับ ในงานคุณอาจจะได้เห็นโปรโมชั่นประเภท ดอกเบี้ย 0%นาน 6 ปี หรือแถมประกันชั้น 1 ฟรี 2 ปี หรือแถม Wall Box พร้อมติดตั้งฟรีทุกจุด สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะมาชดเชยส่วนต่างราคาที่แพงขึ้นทำให้คุณรู้สึกเจ็บน้อยลงและคุ้มค่ามากขึ้น ดังนั้นถ้าเล็งรถราคาใหม่ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ไปเจอกันที่เมืองทองธานีดีกว่าครับ สรุปสูตรการซื้อปี 2026 ง่ายๆ ตามนี้ครับ อยากได้ส่วนลดเงินสดหรือรถเก่า ซื้อเดี๋ยวนี้ อยากได้ดอกเบี้ยถูกของแถมเยอะหรือรถใหม่ รอมอเตอร์โชว์ แต่ถ้าใครไม่รีบเลยกลับใช้รถปลายปีหรือปีหน้า อันนั้นผมนั่งยันนอนยันเลยว่า รอครึ่งปี 2026 ครับ เพราะเดี๋ยวค่ายรถเขาจะโดนไฟลนก้นเรื่องยอดผลิตชดเชย ถึงตอนนั้นเราอาจจะได้เห็นมหกรรมลดราคาภาค 2 ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้จริงไหมครับ สรุปนะครับ ปี 2026 คือปีที่ของจริงเริ่มต้นขึ้น ราคา EV กลับสู่โลกของความเป็นจริง ไม่มีโปรโมชั่นหว่านเงินจากรัฐแล้ว ใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ยินดีกับคุณครับ คุณคือผู้ชนะ ส่วนใครที่กำลังจะซื้อต้องวางแผนดีๆ เช็คสต็อก เช็คเงื่อนไขให้รอบคอบ แล้วคุณล่ะครับ เจอราคาใหม่เข้าไปแบบนี้ ยังจะไปต่อกับ EV ไหม หรือจะหันหัวกลับไปสบรถน้ำมัน หรือมองไฮบริดเป็นทางออก พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ผมอยากรู้จริง ๆ ว่าผู้บริโภคอย่างเราจะเอายังไงกันต่อ ถ้าชอบข้อมูลลึกๆ แต่ย่อยง่าย ๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Zero to Hundred ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเช็คราคาน้ำมันก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ